นี่ครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงฮะลุงชัยนี่เป็นคน
เป็น
ตอนนี้อยู่เนี่ยที่บ้านเนี่ยเขาเรียก
ตอนนี้อยู่ก็อยู่ หมู่9
หมู่เก้า
ตำบลท่าแซะ
ปะทิว ท่าแซะไม่ใช่ปะทิวฮะตรงนี้ยังไม่ถึง
ไม่ใช่ครับตรงนี้ตำบลท่าแซะ
ท่าแซะครับผม
อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพรครับ
อ่าฮะ จังหวัดชุมพรครับผม
ตอนนี้ก็เป็นผู้ดูแลการทำตายาง
ครับผม
ผลิตต้นกล้ายางขาย
ปิดต้นยากกายางฮะนี่คือตั้งแต่แช่เลย
ครับก็เป็น ก็คือก็ก่อนจะเอาไปใส่ในถุงเพื่อ
อะไร
ให้แตกตาใช่ไหมครับก็เลยก็เอามาแช่น้ำยาตัวนี้ก่อน
ครับผม อ่าฮะใช้น้ำยา
ก็ที่ว่าแปลงที่ลองใช้ยาตัวนี้ กับแปลงที่ว่าใช้ยาตัวอื่นมาเปรียบเทียบกันยาตัวนี้
อ่าฮะ
จะออกรากเร็วกว่า
อ่าฮะ
แล้วก็จะแตกตาออกมาเสมอกัน
เสมอกันแล้วขึ้นมาคือเท่ากัน
คือจะเสมอนะครับเสมอหมดเลยแต่ได้ตัวยาอย่างอื่นมันจะขึ้นสั้นบ้างยาวบ้างอะไรเงี้ย
เสมอกัน อ่าฮะ
คือจะไม่เหมือนยาตัวนี้
ครับผมอืม
ครับพอว่า ใส่ไว้ในแปลงเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ยาตัวนี้ พ่น
คิดคน
7 ถึง 10 วันก็พ่นครั้งหนึ่ง
อ่าฮะ
ครับ พอเวลาเราพ่นไปแล้วก็ยางเนี่ย ใบจะแก่เร็ว
อ่าฮะ
เราก็ได้ขายเร็วไง
อ๋อถ้าใบแก่เร็วนี่คือได้ขายเร็วเพราะถ้าไม่แก่นี่เอาไปลงก็ตายใช่ไหม
ได้ขายเร็วครับ ก็มันก็ไม่ดีครับต้องให้ใบได้
มันก็ไม่
90% ขึ้นนะง่ายๆเราจึงจะส่งลูกค้า
90%ขึ้น ครับผม
เพราะถ้าใบเป็นใบฉลาดไปก็ อาจจะตายได้
อ่าฮะ ครับผมอันนี้ส่วนที่เริ่มใช้ตั้งแต่แช่รากเลย
ครับนี่ตั้งแต่แช่เลยครับ
อ่าฮะ
แล้วก็
ครับผม
เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่แช่ยาตัวนี้
อ่า ครับผมเดี๋ยวเดินตามเพราะไม่ไกล แต่โดยปกติได้ยินก็คือก็ทำอย่างอื่นด้วยใช่ไหมฮะหมายถึงว่าไปใช้ตอนกิ่ง
ครับ ก็ตอนกิ่งทำกิ่งไม้ขายเลย
ทำกิ่งไม้ขายด้วยใช่ไหม
ครับทำมะม่วงทำ ไม้สวนเพื่อสวนครัว
ทำพวกนั้นทำมานานยังฮะ
ก็ทำมาประมาณเป็นเกือบ10 ปีแล้วครับ
เกือบ10 ปีแล้วฮะ แล้วเคยใช้อย่างอื่นแล้วมันได้ผลขนาดนี้ไหมฮะ
ครับก็ยาตัวอื่นถ้าใช้ก็ตอนกิ่งก็ประมาณ45 วันแต่ยาตัวนี้30
อ่า
วันก็ออกแล้ว
30 วันก็แล้ว
ครับไม่น่าเชื่อเลย
อ่าฮะ
ดีมาก
เอ้ยอันนั้นอะไรนะฮะไอ้ที่บอกว่าใช้4-5 วันแล้วใช้กับต้นอะไรฮะ
ต้นเขาเรียกว่าที่ทางใต้เขาเรียกเล็บลอก
เล็บลอก
ครับที่ว่ามากินกับขนมจีนเนี่ย
อ่ะ กินกับขนมจีนใช่ไหมครับ ครับผม
นี่แปลงที่ใช้ยาตัวนี้
นี่ครับ
เนี่ยจะขึ้นเสมอกันหมดสวย
ขึ้นเสมอแล้วก็ เขียว
เขียวครับนะเนี่ยหลังจากเราใส่ถุงแล้ว เราฉีดพ่น7 ถึง 10 วันก็จะทำให้ใบแก่เร็ว
อ่าฮะ
ยาตัวอื่นนี่ก็ประมาณ2
ก็
เดือนครึ่งถึง3 เดือนถึงจะขายได้แต่ตัวนี้2 เดือนรับประกันได้เลยว่าขายได้เลย
ขายได้เลยใช่ไหม
ครับไม่น่าเชื่อเหมือนกันครับ
อ่าฮะ ครับผม
นี่แปลงนี้นะ
โอเค แล้วมีที่ไปทำพวกกิ่งก็คือเป็นกิ่งตอนใช่ไหมฮะ
กิ่งต้อนะครับที่อยู่หลังบ้านนี่
กิ่งตอน อยู่หลังบ้าน
จะไปไหมล่ะ
จะไปหรือเปล่าละอ่ะก็แต่เห็นว่ามีการเอาออกไปขายอะไรกันบ้างแล้วแล้วเดี๋ยวไงก็เดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยวมาอีกทีหนึ่ง
ครับ โอเคได้
ครับผมก็ได้ก็คืออันนี้ก็คือแต่กิ่งตอนที่ทำมาก็คือได้ผลใช่ไหม
ก็ได้ผลจะเร็วกว่าตอนกินกะเหลียงเนี่ยประมาณ2 เดือนถึงออกรากใช่ไหมแต่ตัวนี้ก็ประมาณเดือนครึ่ง
อ่ะฮะ เดือนครึ่งก็คือก็มันเร็วอีก
อย่า ขึ้นเวลารากออกเร็วเราก็จะได้ขายผลผลิตของเราเร็ว
ได้ผ่านหมดเร็วใช่ไหมครับผม
ครับ
ก็คือพูดง่ายก็คือถ้าแนะนำก็คือแนะนำคนอื่นใช้ได้เลยตัวนี้
ได้เลยครับตอนนี้ก็แนะนำเขาไปเยอะ
แนะนำเขาใช้ไปเยอะเลย
เขาใช้ตามเราเยอะเหมือนกัน
เขาใช้ตามเพราะว่าเมื่อกี้ก็เห็นมีขนขึ้นรถขายไปก็คือเขาก็มาดู
ก็ขายได้เร็วฮะ
อ่าฮะเขาก็
ก็ คนที่มาซื้อตายางเราก็แนะนำยาตัวนี้ให้
อ่าฮะ
แล้วเขาลงหลุมปลูกใช่ไหม
ครับผม
เขาก็ฉีดพ่นคือยางนี่ก็จะแตกฉัดสองเร็ว
จะสองเร็ว
ครับ
อ่าฮะ
ยางก็โตเร็ว
โตเร็วก็พูดง่ายแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องตายชาวบ้านเขาเรียกอะไรไม่ต้องซ่อมใช่ไหม
ครับแข็งแรง ใช่ใช่ ไม่ต้องซ่อมอยู่เพราะถ้าซ่อมมันจะซ่อมไม่ทันก็คือ
ไม่ต้องซ่อม ก็คือก็โบไปเลยหลุมนั้น
ก็โบไปเลย
อ่าฮะก็ได้แบบกินพื้นที่ไปเปล่าๆ
ครับใช่
ใช่ไหมฮะ ก็โอเคครับตรงนี้ก็ ทำตรงนี้แล้วตรงนี้ก็คือก็ ถ้าเกิดมีใครสนใจเนี่ยเข้ามาแวะดูขอดูอะไรเงี้ยได้
ได้ครับได้เลยครับได้
ครับก็ตรงนี้เขาเรียกท่าแซะแต่ว่าต้องเลี้ยวเขาเขียนว่า
ทางไปสนามบิน
เลี้ยว อ๋อ
ชุมพร
ทางไปสนามบินชุมพรใช่ไหม
ครับมาขามาจากกรุงเทพก็ลงใต้ใช่ไหมที่เขาเขียนว่าทางไปสนามบินชุมพรหรือว่าไปอำเภอปะทิวครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ3
อ่าฮะ ครับผม อ่าฮะ ครับผม
กิโล
ประมาณ3 กิโล
แปลงยางอยู่ซ้ายมือ
แปลงยางอยู่ซ้ายมือใช่ไหม
ครับมาดูได้เลยครับ
ครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมครับ